ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกบัวแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะ ทำเสร็จเดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อกันนะคะ นี้เลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ก็จะมีกรรไกร เหรียญบาท แล้วก็ริบบิ้นนะคะ แม่เจี๊ยบใช้ริบบิ้น สีพื้นนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสอง นะคะ วิธีทำนะคะ ตัดริบบิ้น ความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ทั้งหมด สี่ เส้น นำมาซ้อนทับกัน จากนั้นก็ตัดปลายทั้งสองด้าน แล้วก็พับขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็กดนะคะ กดให้เป็นรอยพับ กดบีบให้เป็นรอยพับ จากนั้นก็แยกริบบิ้นออกมานะคะ เราจะให้ด้านที่ยาวนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ด้านยาวอยู่ด้านบน ของทุกเส้นนะคะ ทุกเส้นจะให้ด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สองก็คล้องไปนะคะ เส้นที่สามก็คล้องไปที่เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ก็สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่งแล้วเอาปลายของเส้นที่สามสอดเข้ามานะคะ แล้วก็ดึง จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะแยกริบบิ้นนะคะออกมานะคะ ทำเป็นฐานแปดนะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ทะแยงขึ้นไปด้านบน ทางด้านขวาก็ทะแยงไปทางด้านซ้ายนะคะ ด้านบนก็พับทะแยงลงมานะคะ ส่วนริบบิ้นทางด้านซ้ายก็สอดลงมาในช่องด้านล่างนะคะ ก็กดบีบนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ฐานแปด ต่อไปนะคะ เราจะ นำริบบิ้นมาซ้อนกันนะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองก็ ซ้อนทับไปที่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามก็ซ้อนทับไปที่เส้นที่สอง เส้นที่ สี่ก็ซ้อนทับไปที่เส้นที่สาม เราจะซ้อนทับกันสี่เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเอาริบบิ้นเส้นด้านในนะคะ วางลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่าง ซ้อนทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้อนทับขึ้นมา วางริบบิ้นเส้นด้านในลงไป หยิบริบบิ้นเส้นด้านล่าง ซ้อนทับขึ้นมา ก็จะเหลือเส้นด้านบนซ้อนทับกันอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรา จะวางริบบิ้นเส้นด้านในนะคะ ลงไป ก็เหลือเส้นด้านบน ริบบิ้นเส้นด้านบนสามเส้น เราจะสอดเข้าไปในช่องด้านล่างนะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นด้านในสอดเข้าไปนะคะ ในช่อง สอดเข้าไปหนึ่งช่อง หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ต่อไป ก็ เส้นที่สองเราก็จะสอดเข้าไปสองช่องนะคะ สองช่อง ก็จะเหลือริบบิ้นอยู่ด้านบนหนึ่งเส้น เราก็จะสอดเข้าไปสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอดเข้าไปจะไปโผล่ ปลายริบบิ้นก็จะไปโผล่ในช่องที่สามเราก็ดึง จากนั้นก็ ขยุ่มขยุ่มริบบิ้น เข้ามา ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ ดึงนะคะ ดึงทีละเส้น แล้วก็พลิก กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ จะ เอาริบบิ้นพาด พาดข้ามริบบิ้นกันนะคะพาดข้ามสามเส้น หนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามไป พาดให้ครบห้าเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ ห้า พาดข้ามครบห้าเส้นแล้วนะคะก็จะเหลือริบบิ้นด้านบนสามเส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอดริบบิ้นกันนะคะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ หนึ่งช่อง เส้นที่สองเราก็จะสอดลอดไปสองช่องนะคะไปโผล่ในช่องที่สอง เส้นที่สามเราก็จะสอดไป สามช่องนะคะปลายปลายริบบิ้นก็จะไปโผล่ ในช่องที่สามนะคะแบบนี้ ก็จะเห็นว่าริบบิ้น จะอยู่กันคนละช่องแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ซ้อนกันแสดงว่าเราสอด ผิดนะคะ จากนั้นเราก็ ดึงให้มันแน่นนะคะ เมื่อเราดึงแน่นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาสอดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดไป สามช่องนะคะลอดผ่านไปสามช่องหนึ่ง สอง สาม สอดไปจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ เมื่อเราสอดริบบิ้นครบแปดเส้นแล้วนะคะเราก็ จะมาดึงให้มัน แน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปเราก็จะพลิกมันด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะโค้ง โค้งให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ อยู่ลักษณะนี้ เราจากนั้นเราก็ นำปลายนะคะสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ช่องด้านหลังของริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในช่อง แล้วก็ดึง ดึงประมาณนี้นะคะยังไม่ต้องดึงให้มันแน่นนะคะ ต่อไป ริบบิ้นเส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะโค้งริบบิ้นมา แบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ในช่อง ด้านด้านในนะคะ ช่องถัดไปจากเมื่อกี้ที่เราสอดนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ เส้นที่สามก็เหมือนเดิมโค้ง โค้งแล้วเราก็จะสอด สอดเข้าไปนะคะในช่องนี้นะคะสอดเข้าไป เอาปลายของเส้นที่สามนะคะสอดเข้าไปในช่อง ช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะเราทำ เหมือนกันนะคะทำให้ครบทั้งริบบิ้นแปดเส้นนะคะ เส้นที่สี่นะคะ โค้ง แล้วก็นำปลายนะคะสอดเข้าไปด้านใน ทำไปเรื่อยๆจนครบนะคะทั้ง ริบบิ้นแปดเส้นนะคะทำเหมือนกัน นี่นะคะ สอดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะดึงริบบิ้น ทีละเส้นนะคะ ดึงให้มันแน่นนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบ ด้านนอกกันนะคะ กลีบด้านนอกแบบนี้นะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นเราก็ม้วน ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนริบบิ้น ให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โค้งมา โค้งมานะคะ โค้งปลายมา แล้วก็ พับริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ ปลายมาทางด้านหน้า แบบนี้ สอดเข้าไปในช่อง ช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป แล้วก็ดึง ก็จะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ กลีบต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ โค้ง โค้งริบบิ้นมา แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ พับไป พับปลายไปทางด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่อง แล้วก็ดึง เราทำแบบนี้นะคะ ให้ครบ ทั้งแปดกลีบเลยนะคะ เมื่อสอดริบบิ้นครบ หมดแล้วนะคะ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะ สอด ริบบิ้น ขึ้นไปนะคะ สอดขึ้นไป แบบนี้นะคะ เราจะ สอดไปในช่อง ถัดไปนะคะ สอด ก็จะมาโผล่นะคะ กลีบด้านบน แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นต่อไปก็ สอด เหมือนเดิม สอดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งแปดเส้น เมื่อเราสอดริบบิ้นครบหมดแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เราสามารถใส่เหรียญเข้าไปนะคะ ทีหลังได้นะคะ ใส่เข้าไป แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมาทำกลีบด้านในนะคะ สี่กลีบนะคะ นี่นะคะ กลีบที่หนึ่ง แม่เจี๊ยบได้ทำไปแล้วนะคะ ต่อไปกลีบที่สองนะคะ กลีบที่สอง เราจะเว้นริบบิ้นหนึ่งเส้นแล้วก็มาทำเส้นนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับมา ให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ ให้อยู่ลักษณะนี้ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ในช่อง จะมาโผล่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ริบบิ้นส่วนนี้เราก็จะตัดออกนะคะ ต่อไปกลีบที่สามกลีบที่สามเราก็จะเว้นริบบิ้นเส้นนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะมาทำเส้นถัดไป พับไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับกลับมาแบบนี้นะคะ สอดเข้าไป สอดลงไปนะคะ ริบบิ้นปลายโผล่เราก็ดึงนะคะ กลีบที่สามแล้วนะคะ กลีบที่สี่ เว้นริบบิ้นเส้นนี้ไว้นะคะ มาทำเส้นถัดไป พับไปนะคะ แล้วก็พับมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็สอดริบบิ้นลงไปนะคะแล้วก็ดึง ก็จะได้กลีบครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เราก็จะตัดตัดเศษริบบิ้นที่เหลือออกนะคะเราก็จะจัดกลีบให้ดูมันเท่าๆกันนะคะ ของแต่ละกลีบ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ปลายริบบิ้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็ตัดออกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เหรียญโปรยทานของแม่เจี๊ยบนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ